สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ พบกันคลิปนี้ที่ สถานีบ้านคูบัวนะครับ ตอนนี้มีขบวนรถกำลังจะวิ่งผ่านนะครับ ด่วนพิเศษทักษิณสามเจ็ดนะครับ กรุงเทพสุไหงโกลกครับ วันนี้ใช้น้าต้อมทำขบวนนะครับ สี่หนึ่งสี่สี่นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะล่าช้าอยู่ประมาณสี่สิบนาทีนะครับ เรียบร้อยนะครับ มุ่งหน้าเข้าไปจอด เพชรบุรีนะครับ อีกทีนะครับ